Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลเมียนมากันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากทีมชาติไทยเอาชนะเมียนมาไป 4-0 ในศึก AFF ซูซูกิ คัพ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าแฟนบอลเมียนมาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากได้ชมฟอร์มล่าสุดของทีมชาติไทย เราไปติดตามกันนะครับ ติมอร์เลสเต้โคตรโชคดีเลยว่ะที่ไม่ได้เจอไทยชุดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขนาดว่าเราเจอไทยชุดนี้ยังเละขนาดนี้ ถ้าติมอร์เจอไทยชุดนี้เข้าไปคงได้เอากระสอบใส่สกอร์แบกกลับบ้านแน่ๆส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เราควรจะร้องไห้ไหมพวก เสือที่ป่วยอยู่ยังไม่พอ แถมยังมาโดนฆ่าตายอีก <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ เมียนมาในชุดนี้แม้แต่เจอกัมพูชาก็ยังไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหม ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ ถ้าหากว่าพวกคุณลงแข่งขันโดยที่ไม่มีธงของทหาร แฟนบอลก็จะสนับสนุนพวกนายเผด็จการพวกสารเลว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจอช้างตัวใหญ่ทั้งตัวขนาดนี้ไม่ต้องไปหาข้ออ้างอะไรหรอก <laughs> ยังไงก็โดนกระทืบตายอยู่วันหนึ่งค่ำ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เห็นนักเตะไทยเหล่านี้ตั้งแต่ยังเด็กมากในชุด U19 แต่ส่วนของพม่าในตอนนี้กลับไม่มีสักคนที่นำมาใช้งานได้ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ถ้าจะเล่นห่วยแตกขนาดนี้ยุบทีมพม่าไปเถอะส่งไปเล่นขายขี้หน้าอายเขาเปล่าๆคอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ผมเองก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะแพ้ตั้งแต่แรกยังไงซะ พวกเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็รับรู้ถึงความพยายามของทุกคน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ไทยกับเมียนมามันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก วงเล็บการเมืองนะ <laughs> ก็มีแฟนบอลเมียนมานะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ บอกตรงๆติมอร์พวกมันโคตรโชคดีเลยที่ไม่ได้เจอไทยชุดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยอมรับความพ่ายแพ้เราสู้ไทยไม่ได้จริงๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาแบบนี้ก็พอใจแล้ว สู้ต่อไปแฟนบอลจะคอยสนับสนุนนักกีฬา แต่จะไม่สนับสนุนพวกองค์กรทหารเผด็จการแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็ไทยจัดชุดใหญ่มาขนาดนี้ทำไมเราถึงแพ้นะเหรอ ก็เพราะเราไม่ชนะไง ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า แพ้แค่ไหนพม่าก็เป็นพม่าอยู่วันยังค่ำคอมเมนต์ถัดมานะครับ คือผมไม่อยากที่จะพูดอะไรกับพวกคุณแล้วละ นี่มัน 3 ปีแล้วนะ ที่ทีมตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ ไทยเล่นบอลเร็วเข้าบีบ pressing ตลอด แต่ไม่เห็นว่าจะทำฟาวล์เหมือนกับเราเลย เราเข้าเร็วแต่กลายเป็นว่าเล่นหนักตัดฟาวล์แทน คอมเมนต์ต่อมานะครับ อย่าไปกังวลอะไรกับความพ่ายแพ้เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจของไทยก็เติบโตกว่า ยิ่งการแข่งขันกีฬาในไทยแล้วยังเต็มไปด้วยความเข้มข้น มาตรฐานนั้นนับวันยิ่งสูง ทีมเมียนมาแพ้มันก็ไม่แปลกอะไร คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยอมรับความพ่ายแพ้นะ แต่หวังว่าจะไม่แพ้ไทยไปนานถึง 40 ปี คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ พวกนายไม่ใช่แฟนบอลหรือไง กีฬาทุกประเภทมันต้องมีแฟนๆนะ ถึงแม้ทีมพม่าของเราจะอ่อนแอมาก ก็มีแฟนบอลเมียนมานะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ไปนอนก่อนละ อากาศมันเย็น เชิญเชียร์ตามสบาย คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ ถึงทีมอื่นๆเอาชนะไทยได้ ยังไงเราก็ไม่มีทางเอาชนะไทยได้ พม่าไม่มีวันเอาชนะ แม้จะอยากทำให้ไทยผิดหวังบ้างก็ตาม ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ นักเตะพม่าไอ้คนที่ไม่รู้จักที่จะปรับปรุงตัวเอง ช่วยไปบอกมันให้รู้ตัวด้วยครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นสงสัยอยากจะกลับบ้านเร็ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขนาดกองหน้าที่ต้องยืนตำแหน่งในแดนคู่ต่อสู้ ยังลงมากองกันอยู่ที่กองหลังเลย แล้วจะให้ไปยิงประตูที่หน้าบ้านเขาได้ยังไง ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เสียบอลแถมยังไม่วิ่งไล่แย่งบอลคืนมา ตอนเติมเกมพากันวิ่งขึ้นไปแต่เดินชิวๆกลับมา เหนื่อยใจเหลือเกิน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่แปลกใจหรอกดูนักเตะไทยชุดนี้แต่ละคนสิ ก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแพ้ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลเมียนมาท่านสุดท้ายนะครับ การเคลื่อนที่ของแต่ละคนมันเหมือนกับการดูหมาวิ่งเล่นเลยจริงๆ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเมียนมาบางส่วนนะครับ หลังจากได้ชมฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยในเกมล่าสุด ซึ่งเท่าที่ดูหลายคนก็ยอมรับความพ่ายแพ้ แล้วก็ทำใจไว้ล่วงหน้ากันแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูในเกมที่เจอกับสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์ว่าจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้หรือไม่ แฟนบอลไทยก็ต้องรอชมรอเชียร์ให้กำลังใจในเกมต่อไปกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
But I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I.